โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคืนวันนี้1คู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลา 3:30 นะครับในฟุตบอลเซกุนด้าสเปนครับสปอร์ติ้งกีคอนอันดับ5ครับเปิดบ้านเจอกับอัลบาเซเต้ทีมบ๊วยนะครับสปอร์ติ้งกีคอนเนี่ยมีอยู่27แต้มครับเกมล่าสุดบุกแพ้ลัสพามัสมา2-3นะครับตัวหลักมีเปโดรดิอาซูครับมานูกาเซียไอตอกาเซียนะครับหน้าเป้าเป็นอูลอสยูเยวิตหัวหอกชาวเซอร์เบียนะครับฝั่งของอัลบาเซเต้อยู่บ๊วยมี10คะแนนครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเตเรนิเฟ่ไป0-2นะครับมีคาริมอาซามูลข้างหน้าเป็นอัลเฟรโดออตูโนนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันกีคอนเปิดบ้านชนะ 2-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมสปอร์ติ้งกีคอนถูกยกให้เหนือกว่าอย่าลืมว่าพวกเขายังมีลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติด้วยซ้ำไปนะครับแถมมีดาวซันโวลีกอย่างอูรอสยูเยวิตที่ซัดไปแล้ว8ประตูครับเจอกับอัลบาเซเต้ที่แพ้มา4เกมรวดนะครับดังนั้นดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับเชียร์ไปที่สปอร์ติ้งกีคอนครับเกมที่แล้วแพ้มาด้วยเกมนี้จัดหนักแน่นอนนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูครับให้เชียร์สปอร์ติ้งกีคอนเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย